โครงการเรือดำน้ำ S26T ของไทย เพิ่งมีข่าวใหญ่ว่ารัฐบาลไฟเขียวให้เปลี่ยนเครื่องยนต์จาก MTU396 ของเยอรมนี มาเป็น CHD620 ที่จีนผลิตเอง แล้วคำถามก็ตามมาทันที ของจีนจะสู้ของเยอรมันได้หรอ จากเครื่องยนต์เยอรมันที่พิสูจน์แล้วในเรือกว่า 250 ลำทั่วโลก สู่เครื่องจีนที่เพิ่งผ่านการทดสอบ 200 ชั่วโมง การเปลี่ยนครั้งนี้คือความกล้าหรือความเสี่ยง วันนี้เรามาแกะกันทีละชั้นครับ ก่อนจะเข้าเรื่อง CHD620 ของจีน เราต้องรู้จักเครื่องยนต์ตัวเดิมที่อยู่ในสัญญาเรือดำน้ำ S26T ของไทยกันก่อน มันคือ MTU396 เครื่องยนต์ดีเซลที่กองทัพเรือทั่วโลกโดยเฉพาะฝั่งยุโรปเชื่อใจมาเป็นสิบๆปี เครื่องรุ่นนี้ถูกออกแบบและผลิตโดย MTU Friedrichshafen ประเทศเยอรมนี ซึ่งขึ้นชื่อเรื่องวิศวกรรมเครื่องยนต์ระดับพรีเมียม จุดแข็งของ MTU396 มีอยู่ 3 อย่างที่ทำให้มันเป็นของรักของวงการเรือดำน้ำ 1. ความทนทานสูง มันทนทำงานในสภาพแวดล้อมโหดๆใต้ทะเลได้แบบไม่งอแง ใช้เดินเครื่องต่อเนื่องยาวนานเป็นพันชั่วโมงโดยไม่ต้องซ่อมใหญ่ 2. รอบเครื่องนิ่ง เสียงเงียบ ในโลกของเรือดำน้ำในเสียงเท่ากับชีวิต และ MTU396 เนี่ยถูกออกแบบมาให้สั่นสะเทือนต่ำและเงียบมาก ทำให้ศัตรูตรวจจับด้วยโซน่าได้ยาก 3. ผ่านสนามจริงมานับไม่ถ้วน นี่คือมาตรฐานที่กองทัพเรือทั่วโลกใช้เทียบ ไม่ใช่เครื่องทดลอง แต่มันถูกใช้จริงในเรือดำน้ำหลายรุ่น เช่น Type 209 และ Type 212 ของเยอรมนี เรือชั้นดอลฟินของอิสราเอล รวมถึงเรือชั้นชางโบโกของเกาหลีใต้ และเรือของตุรกี ฟังดูเหมือนเป็นเครื่องยนต์ในฝันใช่ไหมครับ แต่ปัญหามันไม่ได้มาจากตัวเครื่องเลยครับ มันมาจากการเมืองระหว่างประเทศล้วนๆ ตั้งแต่ปี 2014 เนี่ยหลังเหตุการณ์รัสเซียผนวกไครเมีย สหภาพยุโรปออกมาตรการคว่ำบาตรด้านอาวุธกับจีน เพื่อควบคุมการส่งออกเทคโนโลยีทางทหาร เยอรมนีในฐานะสมาชิก EU จึงไม่สามารถส่ง MTU396 ให้จีนได้อีก แม้ไทยจะเป็นลูกค้าปลายทาง แต่เพราะเรือถูกสร้างและติดตั้งเครื่องในจีน โครงการนี้ก็เลยเข้าข่ายข้อห้ามทันที นี่แหละครับ จุดเริ่มต้นของปัญหาที่ทำให้เรือลำนี้ติดหล่มอยู่นานหลายปี และเป็นเหตุผลว่าทำไมสุดท้ายไทยถึงต้องมองหาแผน B ที่ชื่อว่า CHD620 ทีนี้มาดูพระเอกคนใหม่ของเรื่อง CHD620 หลายคนได้ยินชื่อครั้งแรกแล้วรู้สึกไม่คุ้น เพราะมันไม่ใช่แบรนด์ดังอย่างเยอรมนีหรือสวีเดน แต่จริงๆแล้วเครื่องรุ่นนี้มีที่มาที่ไปที่น่าสนใจมาก CHD620 ผลิตโดยเหอหนาน Diesel Engine Industry ของจีน ถ้าจะให้เปรียบง่ายๆ มันเหมือนการทำการบ้านจากต้นฉบับ เพราะพื้นฐานการออกแบบมาจาก MTU396 ของเยอรมนี ที่จีนเคยได้สิทธิบัตรผลิตอยู่ช่วงหนึ่ง โครงสร้าง การจัดวางชิ้นส่วน และสเปคพื้นฐานจึงใกล้เคียงกันมาก แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปคือวัสดุและกระบวนการผลิต ซึ่งเป็นฝีมือของจีนเองทั้งหมด หลายคนอาจสงสัยว่าแล้วมันน่าเชื่อถือแค่ไหน อย่างน้อย CHD620 ก็ผ่านการรับรองมาตรฐานจากสมาคมจัดชั้นเรือของอังกฤษ หรือ Classification Society ที่ใช้มาตรฐานระดับสากลในการตรวจสอบความปลอดภัยและความน่าเชื่อถือของเรือและอุปกรณ์ทางทะเล พูดง่ายๆคือไม่ใช่เครื่องที่จีนทำเองแล้วใช้กันเองเฉยๆ แต่มันผ่านการตรวจสอบจากองค์กรภายนอกด้วย และที่สำคัญจีนเองก็ไม่ได้ทำ CHD620 ขึ้นมาเพื่อขายไทยเท่านั้น แต่ยังใช้ติดตั้งในโครงการเรือดำน้ำดีเซลไฟฟ้ารุ่นปรับปรุงของตนเอง เช่น Type 039B Yuan-class บางลำ รวมถึงมีแผนติดตั้งในเรือรุ่นส่งออกให้ปากีสถานและบังคลาเทศด้วย ตรงนี้ทำให้เห็นว่าจีนกำลังเอาเครื่องรุ่นนี้ไปใช้กับเรือในกองทัพของตัวเอง และไม่ได้ปล่อยให้ไทยเป็นหนูลองยาเพียงประเทศเดียว แต่ก็ต้องยอมรับความจริงว่าแม้จะผ่านการรับรองและมีแผนใช้งานในหลายประเทศ การยอมรับในวงการทหารก็ยังต้องอาศัยประวัติการใช้งานจริง ซึ่งตรงนี้ CHD620 ยังใหม่มากเมื่อเทียบกับ MTU396 ครับ แล้วไทยตัดสินใจเปลี่ยนเครื่องเป็น CHD620 ได้ยังไง ก่อนจะเซ็นตกลงในกองทัพเรือไม่ได้ฟังจากคำโฆษณาอย่างเดียว แต่ส่งคณะทำงานเดินทางไปจีนเพื่อดูและทดสอบด้วยตาตัวเอง การทดสอบเนี่ยใช้วิธีเดินเครื่องต่อเนื่องยาวกว่า 200 ชั่วโมง ตลอดช่วงนี้ทีมวิศวกรและตัวแทนไทยตรวจละเอียดทุกมิติ ตั้งแต่อัตราการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิง เสียงเครื่อง การสั่นสะเทือน และความร้อนสะสม เพราะเรือดำน้ำไม่ใช่แค่ต้องวิ่งได้ แต่มันต้องวิ่งเงียบและสม่ำเสมอในสภาพใต้น้ำที่กดดันสูง ผลทดสอบออกมาว่า CHD620 สามารถทดแทน MTU396 ได้ในภารกิจที่ S26T ถูกออกแบบให้ทำ ตรงนี้เป็นจุดที่ทำให้คณะรัฐมนตรีไฟเขียวให้เปลี่ยนเครื่อง เพราะมันหมายถึงโครงการเรือดำน้ำของไทยสามารถเดินหน้าต่อได้หลังจากติดหล่มมานานหลายปี แต่ต้องบอกกันตรงๆว่าการทดสอบ 200 ชั่วโมงในสภาพควบคุม กับการใช้งานจริงในทะเลมันคนละเรื่องกัน นี่จึงเป็นเหตุผลที่แม้ผลทดสอบออกมาดี แต่ยังมีหลายฝ่ายจับตาอย่างใกล้ชิดว่า CHD620 เนี่ยจะพิสูจน์ตัวเองได้จริงแค่ไหนในสนามปฏิบัติการ แม้ CHD620 จะผ่านการทดสอบ 200 ชั่วโมง และได้รับไฟเขียวให้ติดตั้งในเรือดำน้ำ S26T แล้วก็ตาม แต่เสียงคำถามยังดังอยู่รอบๆโครงการนี้ ลองนึกภาพบรรยากาศตอนทดสอบนะครับ เครื่องยนต์ต้องเดินต่อเนื่องโดยไม่มีการปิดพักแม้แต่วินาทีเดียว อุณหภูมิในห้องเครื่องถูกวัดทุกนาที เสียงที่เครื่องสร้างถูกบันทึกตลอดเวลา เพื่อดูว่าต่ำพอจะไม่สะดุดโซน่า วิศวกรยืนตรวจจอแสดงค่าการสั่นสะเทือนตลอดการทดสอบ พร้อมบันทึกข้อมูลการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงอย่างละเอียด เพราะสำหรับเรือดำน้ำ ความเงียบและความนิ่งคือเส้นแบ่งระหว่างรอดกับถูกพบเจอ ถึงแม้การทดสอบนี้จะผ่านไปได้ แต่ข้อแรก มันยังไม่ถูกพิสูจน์ในสนามรบจริงเท่า MTU396 MTU396 เนี่ยผ่านการใช้งานในเรือดำน้ำของหลายประเทศมานานหลายสิบปี ผ่านทั้งภารกิจลาดตระเวน ฝึกซ้อม และสถานการณ์จริงในทะเล แต่ CHD620 เพิ่งจะมีโอกาสพิสูจน์ตนเอง และยังไม่มีบันทึกการใช้งานจริงให้เปรียบเทียบในระดับเดียวกัน ข้อ 2 มีคนมองว่าเป็นสำเนาแบบลดต้นทุน แม้โครงสร้างพื้นฐานจะอิงจาก MTU396 แต่ก็มีนักวิเคราะห์บางส่วนตั้งข้อสังเกตว่าจีนอาจเลือกใช้วัสดุและกระบวนการผลิตที่ถูกลง เพื่อให้ต้นทุนแข่งขันได้ ผลที่ตามมาคือความทนทานในระยะยาวอาจไม่เทียบเท่า และอาจต้องบำรุงรักษาถี่กว่าที่คาด ข้อ 3 ปัญหาอะไหล่และ support ในอนาคต เมื่อเราเลือกใช้เครื่องยนต์ที่ผลิตโดยจีนเพียงประเทศเดียว ทุกอย่างตั้งแต่อะไหล่ไปจนถึงการซ่อมบำรุงก็ต้องพึ่งเขา 100% ถ้าความสัมพันธ์ทางการเมืองหรือการค้าสะดุด ก็อาจกระทบต่อการซ่อมและความพร้อมรบของเรือได้ทันที ตัวอย่างจากปากีสถาน ประเทศนี้เป็นชาติแรกที่ติดตั้งเครื่องยนต์ CHD620 บนเรือดำน้ำ Hunger Class ดัดแปลงมาจาก Yuan-class และมีรายงานว่าเริ่มใช้จริงแล้วในกองทัพ โดยเรือ Hunger Class ที่ใช้ CHD620 เพิ่งเข้าประจำการและกำลังอยู่ในช่วงประเมินสมรรถนะ นี่ทำให้หลายคนมองว่าอย่างน้อยก็มีประเทศอื่นที่กล้าลองใช้ ไม่ใช่แค่ไทยที่อยู่ในความเสี่ยงเพียงลำพัง แต่ก็ต้องไม่ลืมว่าปากีสถานเป็นพันธมิตรทางยุทธศาสตร์ของจีน ซึ่งอาจมีเหตุผลทางการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องในการตัดสินใจเลือกใช้ CHD620 ด้วย ขณะเดียวกันในไทยยังมีเสียงวิจารณ์เรื่องความโปร่งใสจากฝ่ายค้านและสื่อบางส่วน ว่ามีตัวเลือกอื่นให้พิจารณามากพอหรือไม่ หรือการเจรจาครั้งนี้ถูกบีบให้เหลือเพียง2ทางเลือก คือรับ CHD620 หรือยุติโครงการ ทั้งหมดนี้ทำให้แม้โครงการเรือดำน้ำของไทยจะเดินหน้าต่อ แต่ก็ยังอยู่ภายใต้สายตาที่จับตามากกว่าที่เคย และคำตอบสุดท้ายอาจมีเพียงหนึ่งเดียว วันที่เรือ S26T ลงน้ำและผ่านการใช้งานจริงว่า CHD620 จะพิสูจน์ตัวเองได้มากน้อยแค่ไหน การตัดสินใจเปลี่ยนจาก MTU396 มาเป็น CHD620 มันไม่ใช่เรื่องขาวหรือดำ แต่คือการแลกเปลี่ยนที่มีทั้งได้และเสีย สิ่งที่เราได้อย่างแรก โครงการเดินหน้าต่อหลังจากหยุดชะงักมาหลายปี ถ้ารอเครื่องเยอรมัน เราอาจต้องเลื่อนอีกไม่รู้กี่รอบ และเสี่ยงให้โครงการล้มทั้งระบบ อย่างที่ 2 ไทยยังได้เรือดำน้ำที่มีระบบครบตามแบบ S26T ความสามารถหลักไม่ได้ถูกตัดออกไป เพียงแค่เปลี่ยนหัวใจของระบบขับเคลื่อน และอย่างสุดท้าย การเปลี่ยนมาใช้ CH620 เนี่ยทำให้โครงการยังอยู่ในกรอบงบสัญญาเดิมที่ 13,500 ล้านบาท โดยไม่ต้องเพิ่มงบใหม่ ถึงแม้ราคาต่อเครื่องอาจไม่ได้ถูกกว่า MTU396 อย่างมีนัยสำคัญ แต่ก็เลี่ยงการสูญเงินที่จ่ายไปแล้วกว่า 7,700 ล้านบาทโดยเปล่าประโยชน์ แต่สิ่งที่เราเสีย อันดับแรก ความเชื่อมั่นจากแบรนด์เยอรมัน เพราะ MTU เนี่ยเป็นชื่อที่การันตีคุณภาพมานานในวงการ พอเปลี่ยนมาเป็นเครื่องจีน ความมั่นใจของคนในและคนนอกกองทัพก็ลดลงทันที อันดับต่อมา ความเสี่ยงที่จะเจอปัญหาในอนาคต ถ้าเครื่องจีนไม่ทน หรือมีจุดอ่อนที่ยังไม่ถูกเจอในการทดสอบเพียง 200 ชั่วโมง และสุดท้าย การพึ่งเทคโนโลยีจีนแบบ 100% ทั้งอะไหล่และการ support ในอนาคต ถ้าวันหนึ่งความสัมพันธ์ระหว่างประเทศมีปัญหา หรือจีนมีข้อพิพาทกับประเทศคู่สัญญาอะไหล่ของเขา เราอาจจะต้องรออะไหล่นานเป็นเดือน หรือแม้กระทั่งเป็นปี ซึ่งนั่นหมายความว่าเรือดำน้ำของเราจะต้องจอดอยู่นิ่งในท่าไม่สามารถออกปฏิบัติภารกิจได้เลย นี่จึงเป็นการแลกที่เราต้องยอมรับทั้งข้อดีและข้อเสีย และคำถามที่สำคัญคือ เรามั่นใจแค่ไหนว่าสิ่งที่ได้วันนี้จะคุ้มกับสิ่งที่เสียในวันข้างหน้า ถ้าถามว่าการเปลี่ยนจาก MTU396 มาเป็น CH620 เป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องไหม คำตอบคือมันไม่ได้มีแค่ถูกหรือผิดครับ แต่มันคือการเลือกทางที่พอเดินได้ ภายใต้ข้อจำกัดที่เราเจอ เพราะในโลกของยุทโธปกรณ์ ความสมบูรณ์แบบอาจไม่ใช่ตัวเลือกเสมอไป บางครั้งสิ่งที่เราต้องการคือ ของที่ได้ทันเวลาและใช้งานได้จริง มากพอที่จะตอบสนองภารกิจ ถ้ารอ MTU396 ต่อ โครงการนี้อาจจะยืดไปอีกหลายปี เสียทั้งงบ เสียทั้งความเชื่อมั่น และเสี่ยงให้เรือดำน้ำที่เราวางแผนไว้นาน กลายเป็นเพียงโครงการที่ไม่เคยเกิดขึ้นจริง แต่ในอีกมุม การเลือก CHD620 ก็คือการก้าวเข้าสู่ความไม่แน่นอน เรากำลังวางอนาคตของเรือดำน้ำลำแรกในรอบหลายสิบปีของไทยไว้กับเครื่องยนต์ที่ยังไม่มีประวัติการใช้งานยาวนานพอ และเมื่อทุกอย่างขึ้นอยู่กับจีน 100% เราก็ต้องยอมรับว่าความเสี่ยงทางการเมืองและการพึ่งพาเทคโนโลยีจากประเทศเดียว จะเป็นสิ่งที่อยู่กับเราไปตลอดอายุการใช้งานของเรือลำนี้ สุดท้ายไม่มีใครตอบได้ในวันนี้ว่าเราตัดสินใจถูกหรือผิด คำตอบจะชัดเจนก็ต่อเมื่อเรือดำน้ำ S26T ลงน้ำและปฏิบัติการจริงในหลายปีโดยไม่เกิดปัญหาใหญ่ คำถามคือคุณคิดว่าการได้เรือดำน้ำเร็วขึ้น คุ้มพอจะแลกกับความเสี่ยงในระยะยาวหรือไม่ นี่คือการเลือกขับรถออกเดินทางด้วยเครื่องยนต์ใหม่ ที่ยังไม่มีใครเคยขับข้ามประเทศ เราอาจไปถึงเส้นชัยอย่างปลอดภัย หรืออาจต้องจอดซ่อมกลางทาง ฝากความเห็นไว้ใต้คอมเมนต์ แล้วเรามาคุยกันต่อในคลิปหน้าครับ